สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกมื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนตุลาคม 2563 อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เฮามาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันก็ได้ The Moon กับ The Chariot ไพ่อัศวินนักรบนะคะช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตามีความรู้สึกนึกคิด อยากเดินทางเนาะค่ะ อยากเดินทาง อาจสิคิดฮอดไผสักคนหนึ่งเนาะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็สับสนนะคะ สับสนว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควร คิดละพิจารณา ช่วงนี้นะคะ เป็นจังหวะชีวิตที่ดี ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจว่าเราสิเฮ็ดอิหยังแหน่ เราสิไป ทำงานอยู่ ต่างประเทศหรือว่าเราสิทำงานอยู่เมืองไทยเราเนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การทำงานเนาะค่ะก็ ให้คนวันพฤหัสนะคะ มีความประนีประนอมกับคนอื่นบ้างเนาะค่ะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนำก็สิดีเนาะค่ะ ในด้านการงานเนาะค่ะ เรามาเบิ่งไพ่การงานไพ่การงานก็สิได้8เหรียญกับไพ่ราชินีเนาะค่ะ ก็หมายความว่า คนวันพฤหัสนี่ก็เป็นช่างมีฝีมือเนาะค่ะ ถ้าทำงานนะคะ กับเจ้านายสิเป็นผู้หญิงก็สิได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ สิได้รับการสนับสนุนให้เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนนะคะ เพราะว่ามีผลงานที่โดดเด่น ต่อไปมาเบิ่งด้านการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ด้านการเงินก็ได้ไพ่การเปลี่ยนแปลง Temperance กับ กงล้อมหาสมบัตินะคะ กะ ถือว่า คนวันพฤหัสโชคดีนะคะ โชคดีหลายหลายมีเงินเข้ามาหมุนหลายขึ้นนะคะ มีโชคแบบคาดบ่ถึงเลยนะคะ ขอแสดงความดีใจนำเนาะค่ะ แล้วก็ มีไพ่กงล้อมหาสมบัติขึ้นมา ก็แสดงว่า บางรายนี่มีโชคก้อนใหญ่นะคะ บางรายนะคะ บางราย ก็สิได้รับมรดกซึ่งเป็นบ้านหรือที่ดินเนาะค่ะ โชคอีหลีนะคะ ต่อไปในด้านความรัก ด้านความรักนี่ก็สิบ่ค่อยสมหวังปานใดนะคะ ช่วงนี้ ในเดือนตุลานี่ก็สิบ่สมหวังปานใดเนาะ ก็มีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ ด้วยนิสัยที่เข้ากันบ่ได้นะคะ นิสัยเอาแต่ใจเจ้าของนะคะ ช่วงนี้ก็ คือหมายความว่า ถึงเฮานะคะ คนเกิดวันพฤหัสสิเว้าถูกแต่ว่า คนฮักของเฮาหรือคู่ครองของเฮา ก็เบิ่งว่าเฮาผิดอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นความฮักก็บ่ก้าวหน้า บ่ค่อยมี ความสัมพันธ์กันเท่าใดเนาะค่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ได้ไพ่ The Lover กับ คิงใหม่ก็หมายความว่า ไปปลายเดือนเนาะค่ะหลังจากนี้ หลังจากที่ผ่านมานี่ความฮักบ่ค่อยสมหวังนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ก็สิมีความฮักเข้ามาเนาะค่ะ สิมีคนมาให้ความสนใจ ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายนะคะ ก็สิมีโชคในด้านความฮักนะคะ ความฮักก็มีคนมาสนใจหลาย การงานก็เฮ็ดงานเก่งระดับคิงใหม่เนาะค่ะ การทำงาน โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคนเกิดวันพฤหัสคิดสิเริ่มธุรกิจใหม่ก็ควรมีหุ้นส่วนนะ สิได้ซอยกัน คิดสิให้ได้ซอยกัน ร่วมแรงร่วมใจร่วมทุนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน แล้วก็ดีใจนำคนเกิดวันพฤหัสนำนะคะ สิได้มรดกแล้วก็มีเงิน มีโชคแบบคาดบ่ถึงมีเงินหมุนหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ